าย ฮะ
คุณเดินมาแบบปากเยอะมาก
ผมจะมาตามแฟนพวกคุณให้เอง โทษนะก่อนจะถามว่าแฟนหายไปไหนเนี่ยผมขอถามก่อนแฟนคุณคือใครนะ ใครนะ ชื่อย่อเขามอม้าป่ะ
ชื่ออะไรครับผม พี่ลินรู้ไหมครับ
ไม่ชื่ออะไรนะ อะไรนะ นิวพี่นิวเหรอ นิวเปล่า
ใช่ป่ะครับ
ไม่รู้คนไม่รู้ไงเราไม่ได้ดูเราก็ถามไงใช่หรือเปล่า แล้วแฟนเราอ่ะ
ครับแฟนเราอ่ะแฟนผม แฟนผมไม่ได้หายแต่ไม่ได้หาครับอยู่ ไม่รู้อยู่ไหนอ่ะ
แฟนมาเหรอ จริงปะเนี่ย
พี่ลิศ
ไหนอ่ะ นั่นเหรอ
ยืนขึ้นมาครับ
ยืน
ยืนขึ้นมา
ยืนหน่อยเร็ว เป็นไงล่ะ แฟนเขามาเชียร์กัน
ของผมส่งดอกไม้มา
ของเราเงียบๆไม่ต้องออกสื่อเดี๋ยวกินหลังบ้านเอา
ถามน้องๆแล้วใช่ไหมว่าแฟนเขาอยู่ไหนถามผมว่าเมียผมอยู่ไหนดีกว่า
เมียมาไหมครับ
มาเหรอครับยืนขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับที่รัก
มาจริงเหรอ
เฮ้ย มาด้วยเว้ยเฮ้ย
ท่านแน่
เอาจริงๆเลยนะครับ เอาจริงๆเลยนะครับตอนคชาโทรมาครั้งแรกผมนึกว่ามาปรึกษาเรื่องความรักครับผม ไม่ได้นึกว่ามันจะมาฟีดเพลง แต่สำหรับผมนะครับผิดจังหวะตลอดเลยครับเล่นเกมผิดจังหวะตลอดเลยครับผม
เราได้เบาเพื่อน เมียนายอยู่นู่น
ดูแล้วครับรักนะจุ๊บจุ๊บ
Yeah. สาวๆที่นั่งอยู่ตรงนี้ อย่ามองหน้าพี่ เดี๋ยวจะโดนพี่จวบจวบ
เอาวอ
ยาวยาวย เอ้ยโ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 ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
เอาเลยวอ
โอ้ยโยโยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยาวยาวยาวสั้นสั้นสั้นยาว
โอ้ดีมากเลยวอขอบคุณครับ
จวบดวบเหรอ
ครับผม
บวบใช่ไหมครับ พอเสร็จงานเนี้ยผมไม่มีอะไรทำผมก็จะเดินทางไปประจวบ
นะคุณย้อนแย้งมากเลยอ่ะคุณบอกให้น้องถามพอน้องถามคุณก็ไม่ตอบ จะเอายังไงกันแน่ครับทีนี้
เฮ้ย
ครับพี่
บ้านนั้นเขาจะเอาเราอะ
ไม่สู้อะพี่ ดูตัวเราแบบตัวเขา
เราอยู่ของเรา ความรู้สึกครับความรู้สึกเพิร์นครับพูดครับพูด
ครับผม ตื่นเต้นฮะ ที่ได้ทำงานกับพี่ฮะ ด้วยที่บอกไปว่าพี่ฤทธิ์ก็สั่งสมประสบการณ์มาเป็น10 ปี แล้วแบบผมเพิ่งเข้าวงการมาอย่างเงี้ยแบบได้มา featuring กับพี่ก็แบบ feat ใช่ไหม feat
ครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นนะและดีใจดีใจ
สมัยนี้คำว่า featuring มันแปลเป็นอย่างอื่นไปแล้วครับ
อ๋อ
เรา feat กันก็พอ
ครับผม
อุ้ยทำไมแก่ขนาดนี้แต่ทำไมหน้าเด็กจังเลยครับคุณไปทำอะไรมา
เฮ้ย
ผมโยนให้แล้วนะ ผมโยนให้แล้วนะ
คุณกวิน
ครับ
ผมมีความเป็น professional พอผมจะไม่ tie-in The Risk Clinic ของผม ผมจะไม่มายืนพูดบอกใครว่าอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์ เบอร์โทรก็มีสุดอ้าวมึงไม่ห้ามกันเลยเหรอ อ่ะ ไปไหนต่อนะ
skip เร็วๆหน่อยได้ไหมครับ ไหนๆเร็วๆหน่อยได้ไหมครับโอเค
อืม
เอาจริงๆป่ะเอาจริงๆป่ะ
เออ
รอบซ้อมอ่ะ มันไม่ได้คุยกันนานขนาดนี้ แล้ว ประเด็นคือนี่เพิ่ง3 คู่ เหลืออีกกี่คู่แล้วมันจะยาวขนาดไหน
เอาหน้า
กำไรแล้วคุณเอ้ยวันเนี้ย
บอกแล้วนะใครนั่งอยู่ที่นี้นะครับถ้ารีบก็กลับก่อนเลยนะครับ จ่ายเงินมาตั้งเยอะตั้งแยะให้ดูแป๊บเดียวได้ไง ใช่ไหมครับ ใช่ครับพี่
โอเค โชว์คู่ของพวกเราเนี่ย3 คู่เนี่ยไม่ธรรมดาแต่ อยู่ด้านหลังเวทีเนี่ยผมว่าไม่ธรรมดากว่านี้ทั้งโชว์รวมถึงเขาขึ้นมาพูดกันเนี่ยเดี๋ยวรอฟังกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวไปเจอโชว์ต่อไปกันเลยครับ
Look at you now, look at me. Look at you now, look at me. Look at you now, look at me.
ม
เมื่อกี้ตอนจบผมได้ยินดังก๊อก
ก๊อกอะไรครับ
ดังก๊อกน่าจะหลังผม
เป็น How You Like That ที่แมนมากนะผมได้ยินจากข้างหลังคืออะไรนะบะบิงบะบุบุบุ โคตรแมน
แฟนชอบกันไหมครับ
และนี่แหละครับทุกคนคือ unit พิเศษที่พวกเราเตรียมมาเพื่อทุกคน มีสองอัน ก็คือ How You Like That
ครับ
สี่คนนี้นะครับ
เรามีชื่อวงไหม
เรา
อ้าวอ้าวอ้าว
ก้าวตอนที่เราซ้อมกันเนี่ยเราไม่ได้คิดชื่อวงกันมาก่อนเลยอยู่ดีก้าวชงมาอย่างนี้
จะส่งมาอย่างนี้พี่คิดไม่ทัน ชื่อวงนี้ก็ได้ครับสูง3เตี้ย1ครับ
ได้อยู่ได้อยู่
โทษนะตอนจับรวมวงกันอ่ะ ไม่ดูส่วนสูงกูเลย แต่เต้นอยู่เท่าไหร่ครับเนี่ย
พี่จะได้เด่นสุดไงพี่
อะไรนะฮะ
จะได้เด่นสุด
เอาจะได้เด่นสุด
ใช่ใช่
โอเคอะไรที่แปลกมันจะเด่นใช่ไหมครับมันแตกต่างจะเด่น ได้ครับแจ๊พี่เลยเธอเยอะ นี่คือ unit ของพวกเรา
ครับผมถูกต้อง
เป็นไงครับเกสประทับใจไหมครับคุณเป็นบลิงค์นี่ครับ
คือตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าผมต้องมาเต้นเพลงนี้เหมือนกันแต่ว่าพอได้มาเต้นปุ๊บมีคนทิ้งผมไป มีคนทิ้งผมตอนแรกผมอ่ะผมเคยเห็นเขาอ่ะเต้นเพลงหนึ่งของสมาชิกในวงนี้มาก่อนแล้ว แต่งเต็มด้วยแล้วผมก็เลยคิดว่าเอ้ยถ้าผมได้มาร่วมงานร่วมแบบเต้นกับเขาในวันนี้ต้องดีมากแต่สุดท้ายพอได้มาซ้อมปุ๊บ เขาทิ้งผมไป
ทอมมี่ทำไมทำอย่างนี้
คุณเลยครับท่านคชา
พี่คชา
คุณเลย
จริงๆในวงเราเนี่ยต้องมีพี่คชาด้วยนะครับ
คุณเคยเห็นท่านคชาเต้นโซโล่ไหมครับ
เขาจะมีภาพขึ้นให้ได้ไหมครับผม มีภาพขึ้นไหม
เดี๋ยวโอ้โหไม่มีภาพขึ้นเลยเหรอ
เหมือนอยู่นะตอนนั้นเหมือนมาก
ผมต้องบอกท่านอย่างนี้ก่อนมันมีเหตุผล
ครับท่าน
ผมไม่อยากเต้นกับท่านอยู่แล้ว
ครับ
แต่ด้วยความที่แบบว่าโอเคแฟนๆเห็นผมเต้นใน Versace on the Floor ไปแล้วไงผมรู้สึกว่าอยากให้ได้เห็นมาดูคอนเสิร์ตทั้งที่อยากให้เห็นครบๆไงเราก็เลย ชวนน้องๆครับว่าเฮ้ยเราทำวงดนตรีไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นเหตุผลอย่างนี้นะท่าน
ก็ถือว่าดีครับใช้ได้อ้าวแสดงว่าพวกคุณตั้งวงอะไรต้องมีชื่อวงด้วยสิครับ
โชว์เข้าไป
วง Girlfriend ครับผม
เพราะว่า
ก็เรามี boyfriend กันแล้วไงเป็น girlfriend บ้าง
กริบ
ไหมได้ไหมผ่านไหม
มันจะเงียบเลย
มันจะแห้งไปเหรอ พี่บอกมีชื่อใหม่ไหมคิดชื่อใหม่เลยดีกว่า
just friend ก็ได้ครับ ไม่ได้ทั้ง girlfriend ทั้ง boyfriend นะ
ได้นะ
ได้นะ
ได้นะทำไมเราคิดไม่ได้แต่ตอน sound check
นี่ก็เป็น
ครับผม